จริงใจต้องให้แบงค์ เต็มใจต้องให้แบงค์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ งานฟะฮัดวันนี้บัง
อยู่ที่ไหน
โรงเนื้อมิตรไมตรี
โอ้โหอยู่ตรงไหน
คู
อ๋อเป็นอะไรนี่เป็นลูกค้าเราบางมุสลิม
ถนนคู ใช่ ลูกค้าเราทั้งสินเชื่อทั้งเงินฝาก
โอ้โหถือว่า
วันนี้เราก็จะพามาดู
มาดูกิจการเขาด้วยแล้วก็มาสัมภาษณ์อาจารย์ด้วย
ครับผม ใช่
ถือว่า exclusive มากๆเลยลูกค้าเราเปิดการต้อนรับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าไหม
ได้
ได้
ร้านนี้มีหลากหลายนะครับในส่วนของอาหาร
แหม ได้ข่าวว่าเป็น
ตามมา
เต็มใจต้องให้แบงค์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการคู่ซี้ขี้สงสัยซีซั่น2
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจการเงินในรูปแบบอิสลามมากยิ่งขึ้น
อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นไงบ้างครับฟะฮัด
เข้าใจมากขึ้นทุกวันบางมุสลิม
โอเคเป็นไงวันนี้
วันนี้มีเรื่องที่จะมารบกวนบางมุสลิมฝากถามอาจารย์หน่อยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเงินในรูปแบบดิจิทัลหรือว่าคริปโตเนี่ย
ได้ครับ ครับผม
มีข้อชี้ชัดยังไงบ้างให้เล่นได้หรือไม่ได้เพราะว่า
ครับผม
รอบตัวผมเนี่ยเล่นกันเกือบทุกคนเลยนะ
ครับผม
ครับ
ก็จากคำถามที่ฟาฮัดบอกเมื่อสักครู่นะครับก็วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เสนีอยู่เป็นสุขนะครับหรือว่าทุกท่านก็จะทราบในนามของท่านอาจารย์ไฟซ้อนนะครับซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็มาสอบถามอาจารย์กันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์
ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คำถามนะครับถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเรียกว่าแพร่หลาย แล้วก็ยังมีความสับสนของพี่น้องมุสลิมนะครับในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตลาดเงินตัวใหม่นะครับที่เราเรียกว่าบิตคอยน์นะครับหรือโลกดิจิตอลการเงิน ที่ไม่มีรูปแบบให้เราเห็นเป็นตัวเงินนะครับพี่น้องครับเราคุยกันในรูปแบบของการซื้อขายเนี่ยหลักการของศาสนาเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าในทุกๆประเทศ ก็จะมีเงินทองที่ตัวเองใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลบาทสกุลดอลลาร์สกุลอะไรก็ตามเราก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เราเดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าไปในธนาคารหรืออะไรก็ตามมันก็จะมีเงินเหล่านี้นะครับเข้าไปในการแลกเปลี่ยน
ครับ
ทุกครั้งที่เราผลิต นะครับธนบัตรหรือจะเป็นสกุลไหนก็ตามเนี่ย เราไม่ได้อยากผลิตเอง
ครับ
โดยที่เมืองไทยอยากจะผลิต 1,000 ล้านฉบับหรือดอลลาร์อีก 4,500 ล้านฉบับอะไรก็ตาม ทุกคนจะมีขอบเขตในการผลิตนั่นหมายความว่าเราจะมีเรื่องของทองคำ
ครับ
เป็นตัวการันตีก่อนนะครับเพื่อที่จะให้หน่วยกลางหรือหน่วยงานกลางได้รับรู้ว่าเราจะผลิตกี่ใบนะครับหรืออัตราเงินเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีเรื่องของทองคำเป็นตัวการันตี
ครับ
ในการผลิตแต่ละครั้งเพื่อจะได้รับการอนุญาตแต่ระบบของดิจิตอลที่เรียกว่าบิตคอยน์เนี่ยไม่มีตัวรองรับเลยเป็นหลักนะครับซึ่งไอการไม่มีตัวรองรับเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่าในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการซื้อขายเหล่านี้นะครับหรือการใช้เงินสกุลเนี่ย ค่อนข้างจะผันผวนตามตลาดเงินหรือ ที่เราเรียกว่ามีการล้มเหลวในเรื่องของการดูแลค่าเงินนะครับมันมีปัญหาอยู่นักวิชาการจึงบอกว่าไอ้รูปแบบนี้แหละมันเป็นรูปแบบของการใช้เงินดิจิตอลที่ยังคลุมเครือ
ครับ
และยังไม่ชัดเจนในโลกของดิจิตอลหรือบิตคอยน์ไม่มีรัฐะในการดูแลมันจึงเป็นกระแสเงินที่
ครับ
นักวิชาการส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ
ครับ
ในตัวของบิตคอยน์ฉะนั้นพี่น้องต้องรอนะครับความชัดเจนของบิตคอยน์ในอนาคตก่อนว่ามันจะมีแนวโน้มในหลักการของศาสนาเนี่ยที่มันจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรแต่ณปัจจุบันนี้ ยังไม่ถือให้การยอมรับในการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินดิจิตอลเหล่านี้ครับ
ครับ
เป็นไงอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์ยะซากัลลอฮ์อาจารย์นะครับผม
ครับผม
สรุปง่ายๆเลยบางมุสลิมสำหรับการเงินดิจิตอลหรือว่าคริปโตเนี่ย
ว่าไง ครับผม
ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลุมเครืออยู่นะ
อ่า
ยังชุบฮัตยังคลุมเครืออยู่ก็ไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ อ่า ใช่
แล้วก็ ไปรอการฟัตวาหรือว่าชี้ชัดอีกทีนึงจากผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโรงเนื้อมิตรไมตรีนะครับที่ว่าเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาอัดเทปในวันนี้นะครับผม
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยชาก็อร่อยอร่อย
อาหารอร่อยนะครับผมอยู่โซนแถวแถวคูนะครับเพื่อนๆมากันได้เลยนะครับผม
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้
อย่าลืม
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับเว็บเราด้วยนะ
ครับผม
โอเคแล้วก็พร้อมกันบางมุสลิม
ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์